สวัสดีค่ะเพื่อนพี่ Sirirat Organic Garden นะคะ วันนี้ก็พี่สิริก็จะมา บำรุงดูแลต้นกล้วยไม้นะคะ กล้วยไม้ที่ ต้นมันแก่เนาะต้นมันคือแก่ต้นแล้วแล้วก็รากมันไม่ขยาย รากไม่ขยายเราก็ต้องมาปรับปรุง กระถาง ปรับปรุงวัสดุที่เรา ใช้เลี้ยงกล้วยไม้นะคะ คราวนี้พี่สิริก่อนที่จะเอาไปตักแต่งลงกระถางใหม่ นะคะพี่สิริจะ เอาต้นกล้วยไม้เนี่ย นำมาแช่ในวัสดุเร่ง นำมาแช่ไม่ใช่วัสดุ นำมาแช่จาก ตัวที่ช่วยเร่งรากนะคะช่วยเร่งรากพี่สิริก็จะ ใช้ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะแล้วก็ เป็นเครื่องดื่มชูกำลังเนาะ แล้วก็มีชูรสพี่สิริจะใช้แค่1ช้อนชานะนี่ แล้วก็มีน้ำซาวข้าวนะเพื่อนที่พี่สิริเก็บเอาไว้น้ำซาวข้าวเนี่ยนะ พี่สิริจะแช่เอาไว้นะ แช่ในกล้วยไม้เนี่ยจะแช่เอาไว้ คือตรงนี้ที่พี่สิริทำเพราะว่า เวลาเรา อันเนี้ย บางท่านใช้น้ำยาเร่งรากใช่ไหม มีน้ำยาเร่งรากแต่พี่สิริ ก็ไม่ได้ใช้น้ำยาเร่งรากแต่พี่จะใช้สูตรแบบนี้เนาะเพื่อเป็นการเร่งราก ให้กล้วยไม้นะให้กล้วยไม้เนี่ย ค่ะ ไม่ต้องไปซื้อหาน้ำยาเร่งรากหรอกเพราะว่า เวลาเราปลูกพืชปลูกผักเนี่ยเราอยากให้พืชผักเรา เจริญเติบโต มี รากขยายเร็วนะเราก็ใช้ สูตรน้ำซาวข้าวนะนี่พี่สิริก็ใส่ชูรสลงไป1ช้อนกาแฟ ไม่ได้ปรุง ทำ ซุปกล้วยไม้นะคะ แต่ว่าอันนี้เป็นสูตรน้ำยาเร่งรากเนาะ หรือจะใช้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสง เอาไปแช่ผสมน้ำแล้วก็เอากล้วยไม้แช่ไว้เลยก็ได้นะคะ นี่พี่สิริจะแช่ไว้จริงๆมันต้องแช่ไว้สัก1คืนเนาะแต่คราวนี้ พี่สิริก็จะแช่ทิ้งเอาไว้แบบนี้นะ แช่ทิ้งเอาไว้อันนี้พี่ใช้ประมาณ1ช้อนแกงแบบนี้1ฝา เครื่องดื่มชูกำลัง อันนี้เป็นสูตรที่ พี่สิริใช้สำหรับในการเพาะต้นไม้ เพาะเมล็ดพันธุ์นะเพาะเมล็ดพันธุ์ต้นกล้า ก็แช่ไว้แบบนี้เนาะ จริงคือต้องแช่ไว้สัก1คืนนะ แช่ให้ ต้นกล้วยไม้เนี่ย เขาดูดซึม แร่ธาตุสารอาหารที่อยู่ในน้ำยาเร่งรากตรงนี้นะคะ เป็นสูตรน้ำยาเร่งรากของพี่สิรินะคะ เพราะว่าเวลาเราปลูกพืชพันธุ์แต่ละชนิดเราก็ใช้ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงหรือน้ำซาวข้าวไปเร่งการเจริญเติบโตให้เขางอกเร็วใช่ไหม บางคนก็ไปฉีดพ่นใส่เมล็ดพันธุ์เมล็ดผักชีเมล็ดมะเขือ นะคะ ฉีดพ่นแล้วเสร็จแล้วก็ ห่อเอาไว้นะคะ ห่อเมล็ดพันธุ์เอาไว้สักคืนหนึ่งหรือ 2-3 คืน พอเมล็ดพันธุ์เริ่มมี งอกรากขาวๆออกมาแล้วเขาก็เอาไปโรย ลงดินปลูกนะคะ แต่นี้พี่สิริก็จะ แช่กล้วยไม้ทิ้งเอาไว้แบบนี้1คืนนะคะ1คืน แล้วก็ค่อยมา ปลูกนะ แล้วก็ค่อยมาปลูก ก็เดี๋ยวเราจะเตรียมกระถางปลูกนะ เราเตรียมกระถางปลูกเดี๋ยวเราเตรียมใหม่ จะได้มีแร่ธาตุสารอาหารบำรุงให้ต้นกล้วยไม้ก็สดชื่นเนาะ เพราะนี่พี่สิริทิ้งไปเนี่ยก็ทำให้ต้นกล้วยไม้ เฉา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  เฉาเนี่ยเราดูจากใบนะ ดูจากใบใบไม่สดชื่นนะคะ เนี่ยเห็นไหมคะ พอแช่น้ำลงไปนะ เดี๋ยวพี่สิริก็จะแช่ไว้สักคืนหนึ่ง เสียงน้องหมาน้องเพื่อน เนี่ยนี่คือสูตรน้ำยาเร่งรากของพี่สิรินะคะ นะเร่งราก แช่ไว้แบบนี้ นะ1คืน แล้วก็ เดี๋ยวพี่สิริก็จะมาอัปเดตกล้วยไม้ให้เพื่อนๆดูนะคะว่า แช่ไว้แล้วต้นกล้วยไม้เป็นอย่างไรนะคะนี่คือสูตรน้ำยาเร่งรากของพี่สิรินะคะ นี่สำหรับคลิปนี้ก็ ง่ายๆเนาะการทำน้ำยาเร่งรากนะคะ เห็นไหมคะ ไม่ได้ยุ่งยากนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราก็ จะ ทิ้งเอาไว้1คืน ก็คือวัสดุที่ พี่สิริจะนำมาปลูกต้นกล้วยไม้นะคะเพื่อนนี่ พี่สิริจะใช้ อันนี้เป็น เรียกว่ากาบกล้วยเนาะกาบของต้นกล้วยอ่ะกาบเรียกกาบกล้วย กาบต้นกล้วย อันนี้พี่สิริจะเอามารองก้นกระถางเนี่ยนะเนี่ย แล้วก็อันนี้ก็คือถ่าน นะถ่านก็เพื่อมาป้องกันเกิดเชื้อรา ให้กับ ป้องกันการเกิดเชื้อราให้กับต้นกล้วยไม้ไม่เป็นเชื้อรานะคะไม่เป็นเชื้อราแล้วก็ ไม่เกิดอาการเน่าเปื่อยของโคนและรากของลำต้นของต้นกล้วยไม้นะคะ อันนี้คือ สิ่งที่พี่สิทธิ์จะใช้ปลูกกล้วยไม้นะคะ ก็ วันนี้นะคะ สูตรเคล็ดลับจากการที่พี่สิทธิ์จะใช้เร่งเป็นน้ำยาเร่งรากก็ง่ายๆ เราไม่ได้สามารถที่จะใช้ได้เฉพาะแค่กล้วยไม้นะคะเพื่อนเราสามารถที่จะใช้ได้กับเมล็ดพันธุ์หลายๆชนิด นะคะหลายๆชนิดนะไม่ว่าจะเป็นผักชีนะคะขึ้นช่ายผักกาดนะคะหรือเม็ดมะเขือนะคะหรือว่าจะเป็นเม็ดผลไม้ชนิดอื่นนะคะเป็นเม็ดเมล็ด ของที่เราจะต้องปลูก ด้วยการเพาะเมล็ดนะคะ เป็นต้นสลัดผักสลัดนะคะเราก็ใช้ได้นะคะเราใช้ได้เอานำไปฉีดพ่นนะคะใช้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะ ประมาณ1ถ้วยนะคะ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสง1ถ้วยนะคะแล้วก็ผสมกับ เครื่องดื่มเนาะเครื่องดื่มชูกำลังนะคะเนี่ยนะคะ1ฝา1ฝาเนี่ยนะแล้วก็ใช้น้ำซาวข้าวนะผสมกับน้ำซาวข้าว1ลิตรนะคะ เท่านี้นะคะแล้วก็ผสมเสร็จแล้วก็ใช้ฟ็อกซี่นะคะใช้เทลงไปในขวดฟ็อกซี่นะคะแล้วก็ฉีดลงไปในเมล็ดพันธุ์ที่เรามีนะคะเป็นเมล็ดผักชีหรือว่า จะเป็นเมล็ดพืชพันธุ์ชนิดอื่นนะคะ ก็ฉีดลงไปเสร็จแล้วก็ห่อเอาไว้ ห่อทิ้งค้างไว้สัก 3-4 คืน ก็จนกว่าจะเมล็ดพันธุ์เรางอกนะคะงอกแล้วเราค่อยไปโรยลงดินเราก็เตรียมดินปลูกนะคะเตรียมดินปลูกเพื่อให้เมล็ดพันธุ์และต้นกล้าได้เจริญงอกงามต่อไปนะคะ เอา นะ วันนี้ก็ได้ส่งน้องๆต้นไม้ที่เตรียมเอาไว้นะ มะม่วงนะคะมะม่วงที่ปลูกแล้วก็ได้เลี้ยงดูไว้งามมากก็ได้ส่งกลับบ้านที่บ้านสวนแล้วนะที่พิจิตรนะคะส่งไปแล้ว นะก็อันนี้ก็คือเหลือต้นส้ม นะแล้วก็นี่คือฝากเลี้ยงอยู่นะ ฝากเลี้ยงเนี่ยถ้างามแล้วเราก็จะส่งกลับแต่ว่าอันนี้เป็นสวรสนะสวรสของ น้องบีนะคะ สวรสของน้องบีตอนนี้ก็ได้ยื่นมือไม้ยื่นมือ เลื้อยไปคล้องเสาแล้วนะคะยื่นไม้ยื่นมือออกไปแล้ว นะคะเนี่ยค่ะ เห็นไหมคะแตกยอด นะแตกยอดแตกยอดแล้วแตกยอดแตกมือ นะกำลังเลื้อยกำลังจะเลื้อยขึ้นเถาแล้วนะจ๊ะ น้องบีนะแตกไม้แตกมือแล้วแสดงว่า มีการเจริญเติบโตดีนะคะ ก็สำหรับน้องบีช่องแม่บีปลูกผักนะคะ ใครที่สนใจอยากจะทาน ผักสดๆนะผักสดๆผักออร์แกนิกผักปลูกผักแบบอินทรีย์นะคะ ก็ สั่งซื้อได้นะคะแอดที่ช่องแม่บีปลูกผักแล้วก็ขนมโดนัทขนมปังนะขนมปังอร่อยๆนะก็แอดเข้าไปได้เพราะว่าน้องบีตอนนี้กิจการดีมากนะคะทำโดนัทนะทำขนมปังโดนัท อร่อยๆนะคะหน้าตาน่ารับทานมากลองแอดเข้าไปนะคะช่องแม่บีปลูกผักนะคะมีผักออร์แกนิกและผักอินทรีย์อร่อยๆสามารถที่จะสั่งซื้อไป บริโภคกันได้นะจ๊ะ ค่ะก็ช่วยกันจากเพื่อนๆที่ทำช่องผักนะที่ ทำช่องปลูกผักด้วยกันนะหรือจะหาพืชพันธุ์ไม้นะพืชพันธุ์ไม้จากช่องแม่บีปลูกผักก็จะมีเยอะนะคะเป็นเช่น พันธุ์ของ ไม้ใบนะไม้ใบก็เป็นพวก กระท่อมนะคะกระท่อม นะตอนนี้ก็มีพันธุ์ เป็นพันธุ์พื้นเมืองจากภาคใต้นะคะก็สามารถที่จะสั่งซื้อเอาไป เป็นไม้ที่ ใช้เพื่อทานเป็นสมุนไพรได้นะคะ ชาใบกระท่อมนะคะชาใบกระท่อมก็ ช่วย คนที่มีปัญหาเรื่องเบาหวานอยากลดน้ำหนักช่วยได้นะคะนะ ลองแอดดูนะคะช่องแม่บีปลูกผักเนี่ยอันนี้เป็นเมล็ดพันธุ์ที่แม่บี นะให้มานะคะก็ปลูกแล้วงอกงาม ก็รอดูนะคะเสาวรส นะว่าจะได้กินผลไหมนะคะตอนนี้ก็แตกไม้แตกมือยื่น กำลังจะเลื้อยนะกำลังจะเลื้อยนะคะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะพี่สิริก็พามา อัปเดตเนาะพามาแชร์สูตร น้ำยาเร่งรากนะคะ สูตรจุลินทรีย์เร่งรากนะเป็นน้ำยาเร่งรากของพี่สิริก็ทำง่ายๆนะคะเนี่ยแช่ไว้1คืนพรุ่งนี้ก็มาขยายต่อได้นะจ๊ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้เอาไว้เท่านี้นะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีนะคะ